เราเป็นร้านซักรีดนะที่ใช้สเปรย์ ฟิกออนเป็นประจำนะ นี่ปึ๊บแล้วก็ ฉีดเลยนี่ไม่ต้องฉีดเยอะเพราะว่า เป็นสเปรย์ที่เข้มข้นนะ เข้มข้นมาก
กระโปรงจีบใช่ไหมเอากระโปรงนักเรียนอีกตัวไหม
ใช่ ถามว่าทำไมถึงใช้ผ้ารอง เพราะว่าถ้าไม่
ถ้าเราถ้าเรารีดเตาบ้านไงคะต้องลองด้วยใช่ไหม
ต้องรองไม่งั้นมันจะขึ้นเงาใช่
ผ้าจะขึ้นเงาค่ะ
ขึ้นเงาเงาแบบไหม้ไม่ใช่เงาแบบ
สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีคุณอรุณ สวัสดีคุณฟรอนต์คุณพร คุณเข็มด้วยนะคะ
นี่ดูดูโอ้โห
คุณ ที วาย อี สวัสดีค่ะ คุณเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย
สั่งได้นะสินค้ามีนะ เติมมาแล้วเยอะแยะเลย
สวัสดีค่ะ
แต่ไม่นานพรุ่งนี้น่าจะหมด
รีดกระโปรงจีบนะคะ ถ้าเรารีดเตาไอ้น้ำเราก็สามารถรีดทับได้เลยเนาะ
ใช่
ฉีดน้ำยาแล้วก็รีดทับได้เลยนะ
รีบทำได้เลยใช่
จีบคมๆสวยๆนะคะ
อ่าง่ายง่าย
แล้วก็อย่าลืมตัวช่วยด้วยนะนี่
แน่นอน
อืม
ปึ๊บ
ไม่ต้องเยอะมากนะคะไม่ต้องเยอะมาก
ปึ๊บเดียวครับแต่ว่าให้ทั่วนะ ปึ๊บเดียวแต่ให้ทั่ว
ใช่แต่ว่า ถ้าเป็นงานเป็นร้านซักรีดที่รับอัดจีบก็ฉีดเยอะๆได้เลยเนาะ
ครับแต่อย่าลืมเป็นอย่าลืมว่าน้ำด้วยนะเอาน้ำด้วยเพราะว่า
เพราะว่า ใช่
จะได้ช่วย เรื่อง
มือแล้วก็บิดเบาๆแล้วก็แขวนเลยค่ะใช่ไม่เอ่อไม่ต้องบิดเยอะนะคะ
ใช่ไหมอืม เนี่ยครับคมไหม
ก็จะอยู่ทรงแบบนี้ใส่ได้หลายวันเลยนะคะ เนี่ย
เอาเอานี่มาพูด
รีดครั้งเดียวเนี่ยใส่ได้หลายวันเลยเพื่อนๆกระโปรงจีบนักศึกษาหรือว่ากระโปรงจีบนักเรียนของเด็กๆอนุบาลนะคะ
ครับสีฟ้า
ของลูกๆวัยประถมก็ได้นะคะ เพื่อนๆอัดจีบด้วยฟิกออนตัวนี้นะคะ
สั่งซื้อได้เลยนะสั่งซื้อได้เลยนะของตะกร้านะครับ
จีบคมสวยนะคะ